เป็นเรื่องราวจากช่อง The Isaiah Ashley Show ในวิดีโอที่มีชื่อว่า Why More Black Men Should Consider Leaving the States and Moving to Thailand ทำไมคนผิวดำควรจะตัดสินใจออกจากสหรัฐแล้วย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย โดยคุณ Isaiah จากนอร์ทแคโรไลนาได้มีการอธิบายถึงเหตุผลที่เขาได้บอกว่าทำไมคนผิวดำถึงควรย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย โดยเขาได้เริ่มต้นด้วยการเล่าถึงเหตุผลที่เขาย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย โดยเขาบอกว่าเขาอยากมาเมืองไทยมาเป็นเวลานานแล้ว ตั้งแต่เขาได้รู้จักกับเมืองไทยผ่านบล็อกและ YouTube ต่างๆ ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเขาเดินทางมาที่นี่เพื่อการท่องเที่ยวและพักผ่อน ซึ่งณขณะนั้นเขาเป็นเจ้าของธุรกิจล้างอัดฉีดรถในนอร์ทแคโรไลนา ต่อมาวันหนึ่งเขารู้สึกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการในชีวิต เขาอยากจะใช้ชีวิตแบบ Digital Nomad และนั่นก็คือเหตุผลที่เขาเดินทางมายังประเทศไทย โดยเขาได้ให้เหตุผลข้อแรกสำหรับการย้ายมาอยู่เมืองไทยไว้ว่า นั่นก็คือค่าครองชีพ โดยเขาได้เล่าให้ฟังนะครับว่า ในอเมริกาเขาจ่ายค่าเช่าเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ บวกกับค่าต่างๆ เช่น สาธารณูปโภค ค่าผ่อนรถ ค่าประกันรถ และค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆ ซึ่งนั่นทำให้เขารู้สึกว่าประเทศไทยได้มีการนำเสนอสิ่งที่เขาต้องการได้ คุณ Isaiah ยังได้เล่าถึงความประทับใจที่มีต่อเมืองไทยว่า มันคือเรื่องของวัฒนธรรม เขาได้บอกนะครับว่า คนไทยนั้นใจดีและมีความสุภาพ และผมคิดว่าที่นี่คือที่หลบภัยสำหรับคนผิวดำ เขายังได้เล่าต่อไปนะครับว่า สำหรับชีวิตของคนผิวดำในอเมริกานั้น มันมักจะมาพร้อมกับการเหยียดเชื้อชาติ ความรุนแรง และความไม่รู้สึกปลอดภัยเมื่อเวลาต้องเจอกับตำรวจ และโดยเฉพาะเวลาต้องอยู่ร่วมกับคนผิวขาว คุณจะรู้สึกว่าคุณนั้นแทบจะไม่มีตัวตนเลย ในสหรัฐอเมริกานั้นมันเหมือนกับเป็นกับดักที่คุณถูกป้อนข้อมูลจากสื่อต่างๆ แต่ว่าสำหรับในเมืองไทย คุณกลับได้รับความรักจากที่นี่อย่างมากมาย จากผู้คนที่แสนสุภาพและให้ความช่วยเหลือกับคุณ เขายังได้เล่าต่อไปนะครับว่า คนไทยนั้นมองผมเป็นคนต่างชาติคนหนึ่ง และไม่ได้มองว่าผมนั้นเป็นคนผิวดำ และไม่ได้มองว่าคนผิวดำนั้นเป็นภัย หรือว่าจะเป็นคนที่จะมาปล้นพวกเขา ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าพวกเขานั้นก็พยายามที่จะช่วยเหลือ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆ ผมรู้สึกสงบสุขในประเทศไทย และเขาก็ได้กล่าวย้ำอีกครั้งนะครับว่า เมืองไทยเหมือนเป็นที่หลบภัย เขายังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า คนบางคนที่ได้ยินผมพูดแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าผมนั้นพูดเกินความจริง ผมตกหลุมรักประเทศนี้มากขึ้นในทุกๆวัน มันไม่มีอะไรที่แย่ๆที่ผมจะสามารถพูดถึงเกี่ยวกับประเทศไทยได้ ตอนนี้ผมสามารถเรียกประเทศไทยว่าเป็นบ้านได้แล้ว นอกจากนี้นะครับ เขายังได้แนะนำผู้ชมของเขาให้ทดลองมาที่เมืองไทยสักสองสัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนเพื่อมาทดลองใช้ชีวิตที่นี่ ซึ่งเขาได้บอกไว้ว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมไม่มาที่นี่ให้เร็วกว่านี้ ที่นี่คุณจะไม่ต้องเดินไปเดินมาด้วยความหวาดกลัว วัฒนธรรมของที่นี่ดีมาก และคุณจะได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากจากประสบการณ์ของผม เขาจะได้ย้ำอีกครั้งต่อคำพูดที่ว่า ที่นี่เป็นหลุมหลบภัยสำหรับคนผิวดำ ผมอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ เขายังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยออกจากอเมริกา ดังนั้นพวกเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ของคำว่าหลุมหลบภัย ผมอยากให้พวกเขาเหล่านั้นลองออกจากอเมริกาแล้วลองมาสัมผัสกับเมืองไทยว่าเป็นอย่างไร นอกจากนี้เขายังได้เล่าให้ฟังด้วยนะครับว่า ที่เมืองไทยมีชุมชนของคนผิวดำ คุณจะรู้จักกับชายผิวดำที่เป็นเจ้าของบาร์ และที่นี่ไม่มีความรุนแรงแบบแก๊งของคนผิวดำ เขาจะได้เล่าเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ประเทศไทยนั้นมีสิ่งที่พวกคุณกำลังมองหา และสิ่งที่พวกคุณต้องการ คุณควรจะสัมผัสมันด้วยตัวคุณเอง และคุณ Isaiah ได้กล่าวปิดท้ายไว้ในวิดีโอของเขานะครับว่า ผมหลงรักประเทศนี้ และผมก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าประเทศนี้มีอะไรอีกบ้างที่ผมจะได้รับประสบการณ์ในช่วงเวลาที่ผมได้อาศัยอยู่ที่นี่ ครับผมและนั่นก็เป็นเรื่องราวจากคุณ Isaiah นะครับ ซึ่งหลังจากวิดีโอดังกล่าวก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ เรามาลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นและมุมมองในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกครับ ท่านนี้ใช้ชื่อแอคเคาท์ว่า ที เมก เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า หลังจากที่ใช้ชีวิตและทำงานในประเทศไทยและสหรัฐอเมริกามาเป็นเวลา ยี่สิบหก ปี ผมขอพูดตามตรงว่าชายผิวดำส่วนใหญ่ที่มาที่นี่แทบจะไม่อยากจากไปไหน ในระหว่าง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่ผมอยู่ที่เมืองไทย ผมไม่เคยต้องรับมือกับการเหยียดเชื้อชาติหรือว่าเหยียดผิว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นความคิดเห็นจากผู้ที่ใช้ account ว่า Big Bro Dre ความจริงก็คือผมเป็นทหารมาเกือบ ยี่สิบ ปี เดินทางไปแล้วกว่า ห้าสิบ ประเทศ และประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดที่ผมเคยไป ไม่เพียงแต่ผู้คนจะยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่สวยงามและประหยัดอีกด้วย ได้โปรดบอกต่อเรื่องนี้กันไป ผมจะไปที่นั่นในอาทิตย์หน้า และผมก็จองไฟล์บินสำหรับการเกษียณที่นั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของท่านต่อไป ท่านนี้ใช้ชื่อ Account ว่า เอ พี Digital ผมก็จะเป็นคนผิวดำอีกหนึ่งคนที่จะย้ายไปประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสาม หวังว่าจะได้พบกับคุณเมื่อผมได้ไปที่นั่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นความคิดเห็นจากผู้ที่ใช้ Account ว่า American in Thailand สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือ การลดความคาดหวังลงเกี่ยวกับการบริการต่างๆในประเทศไทย สิ่งต่างๆนั้นส่วนใหญ่มีความผ่อนคลาย ดังนั้นวัฒนธรรมการบริการจึงค่อนข้างผ่อนคลายตามไปด้วยเช่นกัน แล้วคุณก็จะคุ้นเคยกับมัน สำหรับในกรุงเทพมีโรงแรมและโรงพยาบาลที่มีคุณภาพชั้นนำและให้บริการแบบเหนือระดับที่คุณคาดไม่ถึง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นความคิดเห็นจากคุณคาโลโคแฮน เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าดังนี้นะครับ ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูด ส่วนที่บ้าที่สุดก็คือ คุณมีความเห็นสอดคล้องกับผู้คนหลายพันคนที่มาที่นี่ก่อนหน้าคุณ และพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่จากไปไหน วัฒนธรรมไทยก็คือการดูแลมนุษย์ พวกเขายอมรับในสิ่งที่คุณเป็น การที่คุณเป็นคนผิวดำนั้นไม่มีผลอะไรต่อพวกเขา สำหรับคนไทย ถ้าคุณไม่เป็นคนขี้โกง คุณก็เป็นคนดี ซึ่งมันมีความเรียบง่ายมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นความคิดเห็นจากผู้ที่ใช้ Account ว่า วี เอส Media โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าดังนี้นะครับ ผมรู้สึกดีใจที่คุณได้อยู่ที่นั่น จงสนุกกับตัวเอง เหมือนที่ผมเคยบอกกับคนอื่นๆว่า คุณสามารถใช้ชีวิตแบบ American Dream ได้ในที่ที่ไม่ใช่อเมริกา โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับ ท่านนี้ใช้ชื่อ Account ว่า Ntech โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมต้องการย้ายมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย การได้ทำงานทางไกลเป็นสิ่งที่ท้าทายผม ถ้าผมสามารถทำงานทางไกลได้ ผมจะเตรียมตัวเป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อย้ายไปที่ประเทศไทย โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของผู้ที่ใช้ชื่อ Account ว่าคานะครับ ท่านนี้เขียนไว้สั้นๆว่า รอไม่ไหวแล้วที่จะย้ายไปที่ประเทศไทยจากสหราชอาณาจักร ครับผม และนั่นก็เป็นเรื่องราวและรวมถึงความคิดเห็นของชาวต่างชาติจากช่อง The Isaiah Ashley Show เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ